EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
นะคะในช่วงเวลาของ playlist ของเรานะคะบางทีมันก็ต้องมีขยับกันบ้างสำหรับจังหวะบางคนก็อาจจะอยู่ในรถตอนนี้ไม่แน่ใจว่ารถส่วนไหนกับถนนตรงไหนว่ารถติดมากน้อยหรือเปล่านะคะแต่วันจันทร์ปกติแล้วอาจจะไม่ได้มากเท่าที่ควรนะคะก็อาจจะรู้สึกสบายขึ้นแต่สิ่งหนึ่งคือพอมันมีแดดอะคุณผู้ฟังขับรถมันก็รู้สึกสบายไหมแดดอ่อนๆช่วง 5 โมงเย็นแบบเนี้ย ก็จะรู้สึกว่าสบายตาแล้วก็นึกถึงผ้าที่บ้านว่า กลับไปเก็บก็น่าจะสบายผ้าไม่น่าชื้นเก็บพอดีแดดเลยเนาะกำลังหอมอ่ะกลับบ้านก็พับผ้ากันไปเหมือนที่เราคุยกันวันนี้นะคะว่าเราตากผ้ากันสักกี่แดดดีและแดดไหนมันดีกว่ากี่แดดหอมกว่าแล้วตากยังไงลมโฟลว์เข้ามาที่จะช่วยให้ผ้าเราแบบว่าไม่อับนู่นนี่นั่นวันนี้เราพูดได้ค่ะเรื่องของการตากผ้าสบายเพราะว่าพอฝนไม่ตกมันก็สบายเหมือนกับการขับรถก็เหมือนกันวันนี้พอฝนไม่ตกการขับรถของคุณง่ายเคลียร์ชัดไม่มีอะไรให้ต้องกังวลถูกไหมคะแต่เพราะว่านี่ยังเป็นหน้าฝน นี่คือเดือนสิงหาคมหน้าฝนยังไม่หมดขับรถต้องระมัดระวังค่ะและที่สำคัญอย่าลืมเปลี่ยนยางรถนะคะเตือนเอาไว้สักนิดนึงกับโปรดีๆเดือนสิงหาคมรีบเลยค่ะซื้อยางดันลอปครบ4เส้นก็รับของแถมสุดคูลไปเลยแก้วเก็บความเย็นดันลอปไทโซ่นะคะมูลค่า490 บาทแถมโปรผ่อนสบาย 0% นาน 6 เดือนค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง31สิงหาคมนี้หรือจนกว่าของจะหมดอย่าช้านะคะรีบแวะไปที่ดันลอปช็อปใกล้บ้านด่วนเลยเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดสามารถสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่ศูนย์บริการที่ร่วมรายการนะคะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Dunlop Thai Thailand นะคะหรือที่เว็บไซต์ค่ะ www. ค่ะไม่ใช่ .dunlopthai.co.th ฝากเอาไว้ด้วยนะคะเรายังไม่หมดฝนนะจ๊ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว และโปเต้ปาปริก้า คอนเน่กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน
อ่ะปุบปับรับโชควันพุธนี้เจอกันกับพุทธพุทโธพร้อมๆกันกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มโปเต้ปาปริก้าคอนเน่กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกันเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของใครจะเป็นเรื่องของคุณบ้างหรือเปล่านะคะยังไงมีหมายเลขโทรศัพท์จำมาไว้ให้ได้ค่ะ 026658373 นะคะโทรเข้ามาคุยกันค่ะสำหรับชาวพุทธเรียน
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
5 โมงเย็นกับอีก 39 นาทีนะคะคุณผู้ฟังเราอยู่ด้วยกันขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งเข้ามานะคะแล้วก็บางคนแจ้งว่าอ่ะ มีคนบอกว่ารถติดอยู่บางส่วนเอาจริงๆ ก็เอานะรถติดแล้วยังพอมีแดดก็ดีกว่ารถติดแล้วติดฝนไปคุณผู้ฟังอ่ะนะบางทีเราก็ไม่สามารถได้ทุกอย่างได้คุณจะต้องเตรียมตัวลาคุณผู้ฟังไว้ตรงนี้แล้วก็อย่างเดิมนะคะที่เราบอกกันไม่ว่าคุณจะติดตามข่าวสารอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นข่าวการเมืองข่าวบันเทิงที่อาจจะไม่ได้บันเทิงนักหรือสารพัดข่าวหลายๆครั้งเราอาจจะต้องช้าๆในการจะแสดงความคิดเห็นอันนั้นก็เรื่องหนึ่งกับอีกเรื่องหนึ่งถ้ามันทำให้คุณรู้สึกหนัก ในการติดตาม เราอาจจะวางโทรศัพท์ลงรับพักมันสักนิดนึงเพื่อตัวคุณเองก่อนไม่ว่าเราจะเป็นกำลังใจให้ใครหรือเป็นห่วงใครก็แล้วแต่แต่คนหนึ่งที่คุณข้ามไม่ได้คือตัวคุณเพราะสุขภาพจิตของคุณเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กับสุขภาพจิตของคนอื่นนะคะดูแลตัวเองเยอะๆถึงบ้านให้ปลอดภัยและจะได้นอนหลับให้สบายทานข้าวให้อร่อยแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาทำงานจริงๆกันนะคะวันนี้ทำงานซ้อมๆไปแล้วสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยปตท.สผ.
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวล้นฟ้าท้าทาย
Just you and me มีเพียงแค่เราและเสียงดนตรี อืม คืนนี้เธอเป็น flower I'm a butterfly อยากอยู่ด้วยกันก่อนช่วงเวลาของเราสองคนจะหาย ยังพอมีเวลา ให้เราได้รัก ยังพอมีเวลา ให้เราได้เข้าใจกันที่เคยทำให้เธอเสียใจอยากจะบอกว่าฉันเสียใจพูดตรงๆว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไปอยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไข วันที่เรานั้นไม่เข้าใจ Yeah, I'm trying to keep you on my mind. ตอนนี้ยังพอมีเวลา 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 ในบางทีฉันทำผิดไปแต่ว่าเธอก็ให้อภัยเพราะว่าเธอไม่เหมือนกับใครที่เดินเข้ามาแล้วเขาก็ไปฉันไม่เคยจะมีอะไร but girl you come to change my life. Baby can't you stay, can't you baby can't you stay tonight? ยังพอมีเวลาให้เราได้รัก ยังพอมีเวลา ให้เราได้เข้าใจกันที่เคยทำให้เธอเสียใจอยากจะบอกว่าฉันเสียใจพูดตรงๆว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไปอยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ ไม่อยากให้รักต้องพังลงไป ในตอนนั้น ก็เธอได้ไหม พอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ I'm trying to keep you on my mind.
I'm crazy for you. I'm crazy for you. I'm crazy for you. You, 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 you. ฟังเพลงรักก็คิดว่าเป็นของเธอ คิดถึงเธอไม่ไหวตอนถึงเราไม่เจอเพลอยิ้มคนเดียวหัวเราะคนเดียวแค่นึกถึงเรื่องราวของเธอ My heart skip a beat แบบไม่ใช่ตัวฉันเลยสักนิดมันใส่ฟิลเตอร์สีชมพู Whatever I would do แต่เหมือนว่าเธอนั้นทำบางอย่างกับหัวใจ ทำให้ฉันต้องกลายมาเป็นแบบนี้